ก้อยเนี่ยจ้ะพี่น้องจ๋า สีมือเรื่องจ้ะ อืมจ้ะ
ป้าก็เนี่ยจิแม่
จ้ะ
ชิมน้ำแม่จ้า ก้อยขม แซ่บจ้ะ
แซ่บป่ะ
จ้ะ
เห็นผมไม่เพียง เอากัน ผมครับ รู้จุดใดของสีบุญเรือง
ที่ทางเขาจิ้มเรื่องจ้ะ
ถามคุณแม่ดู
ทางเข้าตลาด
ร้านเราร้านหยัง ก้อยนี้เราแซ่บแซ่บ น้องพันแวมาสีบุญเรืองมาตรงมาร้าน ร้านไหนเนาะคุณแม่ร้านหยังเนี่ย
ชื่อร้านยังจ้ะ
ร้านแซ่บนัวจ้ะ
ร้านแซ่บนัว พี่น้องอยู่ตรงข้ามตรงปั๊มน้ำมันอย่างกับไม่จับ
เลยปั๊มในปตทมาแล้วจ้ะ
มาแวะเลยจ้ะสีบุญเรือง แซ่บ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  ไม่เก็บแล้ววันแล้วสีซิม
มันแซ่บ
แซ่บ
พอดีบ่จ้า พอดีบ่ก้อย
พอดีจ้าแซ่บ อย่าลืมนะจ้าพี่น้องจ้าถ้าเข้ามาสีบุญเรืองมาร้านตรงนี้เลยจ้ะ
คุกแพ้มาแล้วเนี่ย
แซ่บ เส้นชุมแพด้วยจ้าถ้าไปทางชุมแพสิบ้านในหอดปั๊มอย่างก่อนไม่แก็บ
บ่ทันฮอดปั๊มปตท
ปตทจ้าอยู่ติดกับปตทเลยจ้าพี่น้องจ้า คมในตัวแล้วจ้า มักรสใดสั่งได้พี่น้องจ้า แซ่บ แซ่บพี่น้องจ้า ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ทักทายช่องของแม่เพ็ญเข้ามาได้จ้าพี่น้องจ้า ฝากกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของแม่เพ็ญด้วยจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้จ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้องจ้าขอบคุณค่ะ มื้อเดียวพี่น้อง